สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอเล่าเรื่องเศร้าของ โควิด สิบเก้า อย่าได้เกิดกับใครเลยเมื่อวันที่ เก้า มกราคมเพจ เฟซบุ๊ก แพทย์หญิงลลิตาธีระสิริได้ลงเรื่องราวสุดเศร้าที่ไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวไหนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีใจความว่าโควิด สิบเก้า กับเรื่องเศร้าขออย่าให้เกิดกรณีเช่นนี้กับพ่อหรือแม่ของใครอีกเลยเห็นไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิดรายที่ ห้าสิบ ของเชียงใหม่นางเป็นขาเลาะตัวจริงเที่ยวร่อนไปทั่วนางไปสถานบันเทิงห้าแห่งจนผู้ว่าต้องสั่งปิดเห็นภาพที่สถานบันเทิงวอร์มอัพที่เธอไปเลาะตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งแล้วหัวใจจะวายตายไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยไม่มีระยะห่างไม่มีการกลัวติดโควิดไม่สนใจโรคระบาดจะสนุกเอามันท่าเดียวแล้วนางรายที่ห้าสิบก็อยู่ในนั้นแหละจึงอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องแรกสมัยสถานบันเทิงแถวสุขุมวิทเกิดเป็นศูนย์กลางแห่งหนึ่งของการระบาดคิดว่ายังคงจำกันได้สาวคนหนึ่งทำงานในผับนั่นเป็นอาชีพเธอไม่ได้ไปเที่ยวสนุกนะคะเธอโชคร้ายติดโควิดแล้วเอาไปติดแม่ที่บ้านทั้งลูกสาวและแม่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลลูกสาวได้ยาแล้วอาการดีขึ้นแต่แม่ที่ได้รับยาตัวเดียวกันกลับทรุดลงเรื่อยๆพออาการหนักมากก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู ในที่สุดหมอคนรักษาเห็นว่าถ้าจะยื้อชีวิตไว้ไม่ได้จึงแจ้งลูกสาวตอนแรกทางโรงพยาบาลไม่ยอมให้ลูกสาวไปดูใจหากให้อัดคลิปส่งไปลาแม่แทนคิดถึงใจลูกสาวนะคะว่าจะเจ็บปวดขนาดไหนแม่จะตายทั้งทียังไปลากันไม่ได้แถมเธอคิดว่าตัวเองเป็นตัวการทำร้ายแม่อีกด้วยแต่ในที่สุดโรงพยาบาลก็อนุญาตให้ลูกสาวไปลาแม่ได้จินตนาการเอาเองนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นใน ไอ ซี ยู แห่งนั้นเมื่อลูกสาวได้พบกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศใน ไอ ซี ยู เศร้าขนาดเจ้าหน้าที่ต้องหลั่งน้ำตาท่วมก็แล้วกันรายที่สองผู้ป่วยเป็นคนขับรถแท็กซี่ลูกสาวเป็นพยาบาลลูกสาวมีอาการไม่มากและรักษาหายส่วนผู้เป็นพ่ออาการหนักมากไม่เสียชีวิตหรอกแต่ปอดเสียหายเกือบทั้งปอดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดถอดออกไม่ได้เมื่อรักษาจนพ่อปอดเชื้อหมอให้ลูกสาวตัดสินใจว่าจะให้ถอดเครื่องหรือนำกลับไปดูแลที่บ้านโดยใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาถ้าพ่อกลับบ้านโดยติดอยู่กับเครื่องค่าใช้จ่ายจะมหาศาลที่สำคัญใครจะเป็นคนดูแลลูกสาวซึ่งเป็นพยาบาลเข้าใจสถานการณ์นี้ดีในที่สุดลูกสาวก็ตัดสินใจให้ถอดเครื่องช่วยหายใจปล่อยพ่อไปคิดเอาเองว่าในกรณีนี้ลูกสาวจะเจ็บปวดขนาดไหน เจตนาที่เล่าสองเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าทุกคนต้องระมัดระวังตัวใช้มาตรการป้องกันตัวจากโรคโควิดอย่างเคร่งครัดอย่าเป็นตัวการเอาเชื้อเข้าบ้านเพราะไม่เพียงแต่คุณเท่านั้นที่จะป่วยคนในครอบครัวที่คุณรักก็อาจจะติดเชื้อไปด้วยคุณคงไม่อยากทำร้ายคนในบ้านของคุณเองกระมังเรื่องนี้เรื่องจริงนะคะอย่าล้อเล่นเชียงใหม่งานเข้าละทีเนี้ยสงสารคนทำงานด้านระบาดวิทยาเหลือเกินขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ